สวัสดีจ้า โอ้ย นี่ อืมอยู่กับสาวนุ้ยเหมือนเดิมนะอุ้ยดีนี่ดีนี่มาเจอแจ็คพอตอีกแล้ว อุ้ย นี่จ้านี่จ้า นี่ นี่เยอะแยะเลย นี่เขาเรียกเห็ดปวกสายน้ำ นี่จ้ะหูเต็มเลยจ้ะ นี่ นี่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 อยู่ตรงนี้ก็มีจ้ะ นี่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  นี่ อืม อุ้ยน้อง นี่นี่นี่ลามมาถึงตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเอาไม่ได้นะ เปียกฝนแล้ว นี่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 จ้ะ นี่ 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 เป็นทางเลย นี่ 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 โอ้โหยังได้อยู่นะ ยังได้อยู่นะ โอ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ อืม อืมนี่จ้ะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเก็บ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 ก่อนจ้าเก็บก่อน อืม อืมถอนเอาเลยเด้อ โอ้ย อืมน่าจะออกเมื่อคืน อุ้ย อุ้ย นี่จ้ะ ใส่ อืม อืมนี่จ้ะสวยๆเลย โอ้ยไม่ได้เลี้ยงเลยเด้อค่ะ ตีนเตือนก็เดี๋ยวค่อยไปตัดเอาเนาะ นี่จ้ะ